เพชรบุรีเป็นเมืองท่าสำคัญทางเศรษฐกิจที่มีประวัติศาสตร์ความยาวนานมาตั้งแต่ก่อนสมัยสุโขทัย มีการติดต่อทางการค้าทางศิลปะวิทยาการกับผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ พื้นที่แห่งนี้จึงอุดมไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีอัตลักษณ์เฉพาะตัว จนได้รับฉายาว่าเป็นอยุธยาที่ยังมีชีวิต จากการพัฒนาเมืองที่เป็นไปอย่างรวดเร็วจนยากจะควบคุม เมืองเพชรบุรีที่เคยเป็นเมืองสำคัญก็เงียบเหงาลง คนรุ่นใหม่ย้ายถิ่นฐานไปที่อื่น จนทำให้ภาพรวมของเพชรบุรีในวันนี้สูญเสียสีสันที่เคยมีไป สถาบันอาศรมศิลป์โดยการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ได้ดำเนินโครงการร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่น และภาคประชาสังคมในพื้นที่ โดยมีเป้าหมายเพื่อออกแบบเมืองให้เป็นพื้นที่สำคัญทางสังคม และเป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมของเพชรบุรี ที่จะสร้างสังคมซึ่งเข้าใจคุณค่าของตนเอง และพร้อมที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาบนฐานต้นทุนอันดีของเมือง มีการดำเนินงานใน 4 ประเด็นได้แก่ 1. กิจกรรมเยาวชน เพื่อสร้างให้เกิดความเข้าใจในเรื่องของเมือง และเกิดความรักในถิ่นฐานบ้านเกิด 2. การสื่อสารเพื่อเผยแพร่ข้อมูล และคุณค่าของเมืองเพชรบุรี 3. การออกแบบอย่างมีส่วนร่วม เพื่อสร้างต้นแบบของพื้นที่สร้างสรรค์ 4. การสร้างเครือข่ายเพื่อทำให้เกิดการขับเคลื่อนเรื่องเมือง กิจกรรมเยาวชน โครงการเด็กเพชรอ่านเมือง โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้มีความรู้เรื่องเมือง เห็นความสำคัญของผู้คน วิถีชีวิต อาคารบ้านเรือน รวมไปถึงศิลปะวัฒนธรรม ที่ศิลปินของเมืองเพชรได้สร้างสรรค์ขึ้น เป็นการกระตุ้นให้เยาวชนเห็นคุณค่าของต้นทุนที่ดีงามของเพชรบุรี และตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาควบคู่ไปกับการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของเมืองเพชรบุรี จากกิจกรรมมีเยาวชนสนใจเข้ารับการอบรมกว่า 100 คน เกิดผลสัมฤทธิ์เป็นสื่อสร้างสรรค์เกี่ยวกับเมืองเพชรบุรีในรูปแบบของนิทรรศการ เยาวชนได้เกิดความภาคภูมิใจ ความรัก และหวงแหนในมรดกทางวัฒนธรรมอันเป็นอัตลักษณ์ของเมืองเพชรบุรี และเกิดสำนึกที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาเมืองร่วมกัน โดยเกิดการรวมกลุ่มในนาม กลุ่มเด็กเพชรอ่านเมือง ซึ่งเป็นกลุ่มอาสาสมัครที่มีบทบาทสำคัญในการดำเนินโครงการในเวลาต่อมา โครงการเด็กเพชรสเก็ตเมือง โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ โดยมีความร่วมมือกับกลุ่ม Bangkok Sketcher กลุ่มศิลปินอิสระที่สนใจในกระบวนการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมสเก็ตภาพ และอาจารย์อัศนี ทัศนเรืองรอง ที่ร่วมกันฝึกทักษะพื้นฐานในการวาดภาพให้กับเยาวชน เพื่อใช้เป็นสื่อในการสังเกต และบันทึกเรื่องราวความประทับใจเกี่ยวกับเมืองในรูปแบบของงานศิลปะ จากกิจกรรมเป็นโอกาสให้เยาวชนได้ฝึกฝนทักษะในการสังเกต เรียนรู้และสัมผัสถึงคุณค่าที่มีอยู่ในเมืองเพชรบุรีด้วยตนเอง รวมถึงทักษะที่จะถ่ายทอดความประทับใจ มุมมองต่อคุณค่าเหล่านั้น ผ่านการแสดงออกด้วยผลงานศิลปะอย่างสร้างสรรค์ กิจกรรมเด็กเพชรอ่านเมืองปี 2 จากความสำเร็จของกิจกรรมเด็กเพชรอ่านเมืองปี 1 ทางสถาบันมีการต่อยอดกิจกรรม เพื่อขยายฐานกลุ่มเยาวชน และเป็นการสร้างความต่อเนื่องของกิจกรรม ที่เน้นการพัฒนาเมืองเพชรบุรี โดยการอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรม จึงเป็นที่มาของกิจกรรม เด็กเพชรอ่านเมืองปี 2 โดยกิจกรรมนี้มีการนำสื่อหนังสั้นเข้ามาใช้ เพื่อให้เยาวชนเกิดทักษะการผลิตสื่อ เพื่อสื่อสารประสบการณ์ เนื้อหาตลอดจนคุณค่าที่เกี่ยวกับเมือง เป็นสื่อออกสู่สาธารณะ ผลของกิจกรรมนี้ได้รับการตอบรับจากทุกภาคส่วนในเมืองเพชรบุรี โดยให้ความสนใจเกี่ยวกับผลงานสื่อหนังสั้น ฝีมือเยาวชน และมีส่วนช่วยในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นอย่างดี การดำเนินงานด้านสื่อสารเพื่อเผยแพร่ข้อมูล และคุณค่าของเมืองเพชรบุรี ได้ร่วมกับเยาวชนกลุ่มเด็กเพชรอ่านเมืองดำเนินการรวบรวมข้อมูล คุณค่าภูมิปัญญาที่สืบต่อมาถึงปัจจุบันของเมืองเพชรบุรี และจัดทำเป็นสื่อเผยแพร่ต่อสาธารณะ เพื่อสร้างความเข้าใจ ความภาคภูมิใจ และการเห็นคุณค่าในเมืองเพชรบุรีให้กับประชาชน รวมทั้งเป็นการกระตุ้นความสนใจให้แก่นักท่องเที่ยว สร้างแรงจูงใจให้เข้ามาสัมผัสคุณค่าของเมืองเพชรบุรี ผลจากการดำเนินงานดังกล่าวทำให้ชาวเมืองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนในเพชรบุรี เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจ ตระหนักในคุณค่าที่เป็นต้นทุนของเมือง และอยากที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาและดูแลรักษาคุณค่าดังกล่าวร่วมกัน อันเป็นเงื่อนไขที่สำคัญที่นำไปสู่การสร้างกระบวนการที่มีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาต้นแบบของพื้นที่สร้างสรรค์ต่อไป การดำเนินงานด้านการออกแบบยังมีส่วนร่วม เพื่อสร้างต้นแบบของพื้นที่สร้างสรรค์ ประกอบด้วย 1. กิจกรรมการสำรวจเมือง เป็นการทำความรู้จักทำความเข้าใจกับข้อมูลพื้นฐาน และโครงสร้างของเมืองเพชรบุรีในเบื้องต้น ผ่านการสำรวจข้อมูลชุมชน ผลจากกิจกรรม เกิดผลสัมฤทธิ์เป็นฐานข้อมูลด้านกายภาพของเมืองเพชรบุรี และทำให้คณะทำงานมีความเข้าใจในศักยภาพ ปัญหา และความต้องการในเบื้องต้นของชาวชุมชน เพื่อนำมาเป็นประเด็นในการพูดคุยสร้างการมีส่วนร่วมต่อไป 2. การเปิดเวทีประชาคมแนะนำโครงการ การนำเสนอข้อมูลศักยภาพ ปัญหา และความต้องการของชาวชุมชนในเบื้องต้น จากกิจกรรมการสำรวจเมือง และแนะนำโครงการต่อชาวเมืองอย่างเป็นทางการ รวมถึงเปิดโอกาสในการแสดงความคิดเห็น ข้อเสนอแนะในการดำเนินโครงการ และสร้างความร่วมมือกับกลุ่มคนที่สนใจในพื้นที่ ผลจากกิจกรรมทำให้เกิดทิศทางในการดำเนินการโครงการที่ชัดเจน โดยให้ความสำคัญกับความต้องการของคนในพื้นที่ เกิดข้อตกลงร่วมกันในการคัดเลือกพื้นที่ต้นแบบ 2 พื้นที่ คือบริเวณถนนคลองกระแชง และบริเวณตลาดริมน้ำ รวมทั้งเกิดคณะทำงานอาสาสมัครที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการออกแบบต่อไป 3. กิจกรรมการมีส่วนร่วมในการออกแบบ เป็นการจัดประชุมเพื่อระดมความคิดเห็นในการพัฒนาต้นแบบพื้นที่สร้างสรรค์ ทั้งบริเวณคลองกระแชง และบริเวณตลาดริมน้ำ ร่วมกับคณะทำงานอาสาสมัครในแต่ละพื้นที่ ประกอบด้วย 2 กิจกรรมหลักได้แก่ การระดมความคิดเห็นเพื่อกำหนดเป้าหมายในการออกแบบ โดยการใช้เครื่องมือที่สามารถจินตนาการถึงสภาพโดยรวมของพื้นที่ ทั้งหุ่นจำลอง และรูปตั้งของอาคารในปัจจุบัน เป็นฐานในการแลกเปลี่ยนมุมมองต่อสภาพปัญหาศักยภาพ เพื่อสรุปเป็นเป้าหมายและแนวทางในการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ร่วมกัน การนำเสนอแบบร่างขั้นต้น เป็นการนำเสนอเป้าหมายและแนวทางในการปรับปรุงพื้นที่ จากการระดมความคิดเห็นมาพัฒนาเป็นแบบร่างขั้นต้น และนำเสนอต่อชุมชน เพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ไปใช้ในการพัฒนาการออกแบบให้เหมาะสม และตรงต่อความต้องการของชาวชุมชนมากยิ่งขึ้น ผลจากกิจกรรมการมีส่วนร่วมทำให้เกิดคณะทำงานเฉพาะในประเด็นด้านพื้นที่สร้างสรรค์ขึ้นในแต่ละพื้นที่ และเกิดแนวทางการออกแบบปรับปรุงที่ได้จากการมีส่วนร่วมของชุมชนดังนี้ การพัฒนาพื้นที่สร้างสรรค์บริเวณคลองกระแชง มีแนวคิดสำคัญคือการต่อยอดหนังใหญ่วัดพระพลาชัย ซึ่งเป็นต้นทุนทางวัฒนธรรมที่สำคัญในพื้นที่มาพัฒนาบริเวณถนนคลองกระแชงให้เป็นถนนสายวัฒนธรรม โดยมีเป้าหมายในการออกแบบดังนี้ 1. สร้างการเชื่อมต่อเส้นทางท่องเที่ยว ระหว่างวัดมหาธาตุถนนคลองกระแชง และตลาดริมน้ำ โดยพัฒนาศาลาข้ามวาสีให้เป็นศูนย์รวมข้อมูลเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน รวมถึงการออกแบบสะพานทางเดินเท้า เชื่อมระหว่างตลาดริมน้ำและคลองกระแชง 2. สร้างพื้นที่กิจกรรมและถนนคนเดิน รองรับความเป็นถนนสายวัฒนธรรม ได้แก่ การปรับปรุงพื้นที่ศาลาการเปรียญวัดพระพาชัย ให้เป็นศูนย์มหรสพหนังใหญ่และละครชาตรี พัฒนาลานสุนทรภู่ให้เป็นลานแสดงทางวัฒนธรรม และพื้นที่พักผ่อนริมน้ำ 3. ปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อส่งเสริมเอกลักษณ์ของพื้นที่ วิถีชีวิตและสุขภาวะของชุมชน โดยนำลักษณะหนังใหญ่ในพื้นที่มาประยุกต์ใช้ในการออกแบบองค์ประกอบต่างๆ รวมถึงเพิ่มความรื่นรมย์น่าสบายให้เป็นพื้นที่พักผ่อนที่สำคัญของเมือง 4. ส่งเสริมความสำคัญของแม่น้ำเพชรบุรี โดยการรื้อฟื้นท่าน้ำดั้งเดิมในชุมชน รวมถึงพัฒนาพื้นที่ทางเดินริมน้ำ เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงและสัมผัสแม่น้ำเพชรบุรี อันจะนำไปสู่การตระหนักถึงคุณค่า รักและหวงแหนแม่น้ำเพชรบุรี 5. ให้ความสำคัญกับมิติทางประวัติศาสตร์ของพื้นที่ ซึ่งเกี่ยวโยงกับกวีเอกสุนทรภู่ โดยปรับปรุงพื้นที่ด้านหลังอนุสาวรีย์ให้เป็นพื้นที่ทำกิจกรรม รวมถึงการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณลาน ให้ส่งเสริมความสำคัญของอนุสาวรีย์ การพัฒนาพื้นที่สร้างสรรค์บริเวณตลาดริมน้ำ จากกิจกรรมชุมชนได้เกิดเป้าหมายร่วมในการพัฒนาพื้นที่ โดยมีแนวคิดสำคัญ คือการให้ตลาดริมน้ำกลับมาคึกคักอีกครั้ง แต่ด้วยข้อจำกัดจากความไม่ชัดเจนในแนวทางการพัฒนาพื้นที่ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดิน ส่งผลให้ชุมชนยังไม่สามารถพัฒนาเป้าหมาย และแนวคิดในการพัฒนาพื้นที่ไปสู่รูปธรรมของแนวทางการออกแบบปรับปรุงพื้นที่ได้ในการดำเนินงานที่ผ่านมา 4. กิจกรรมทดลองใช้พื้นที่ เป็นการทดลองจัดกิจกรรมโดยชุมชนถนนคลองกระแชง และชาวตลาดริมน้ำ ในชื่อกิจกรรม ชมตลาดย่านเก่า ถนนเล่าวัฒนธรรม ซึ่งประกอบไปด้วยการจัดนิทรรศการนำเสนอแนวทางในการพัฒนาพื้นที่สร้างสรรค์ ร่วมกับการทดลองจัดกิจกรรม และติดตั้งหุ่นจำลองเสมือนจริง ตามแนวทางการปรับปรุงพื้นที่สร้างสรรค์ที่ชุมชนได้ร่วมกันออกแบบ เพื่อสื่อสารและสร้างความเข้าใจในแนวทางการพัฒนาที่ชัดเจนแก่ชาวเมือง รวมถึงหน่วยงานท้องถิ่นต่างๆ เพื่อสร้างแรงจูงใจในการสนับสนุนโครงการ และเป็นโอกาสในการรับฟังความคิดเห็นของสาธารณะต่อแนวทางการพัฒนาดังกล่าว จากการดำเนินกิจกรรมทำให้ชาวชุมชนรู้สึกมีความเป็นเจ้าของโครงการมากขึ้น และทำให้คณะทำงานได้ทราบถึงผลตอบรับต่อแนวทางการออกแบบ เพื่อนำมาพัฒนาในขั้นตอนการสร้างรูปธรรมของพื้นที่สร้างสรรค์ต่อไป นอกจากนี้ยังทำให้หน่วยงานท้องถิ่นตระหนักในความสำคัญของโครงการ และมีแนวคิดที่ร่วมสนับสนุนในการผลักดันโครงการต่อไป การดำเนินงานด้านการสร้างสรรค์เครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนเรื่องเมือง เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในแนวทางการพัฒนาพื้นที่สร้างสรรค์ การดำเนินงานที่ผ่านมา จึงให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆ ในพื้นที่ เกิดผลสัมฤทธิ์เป็นเครือข่ายความร่วมมือในการดำเนินโครงการหลากหลายระดับได้แก่ ในระดับชุมชน เกิดกลุ่มแกนนำชุมชนที่เห็นคุณค่าในศิลปวัฒนธรรมของตนเอง และเข้ามามีบทบาทในการดำเนินงานกิจกรรมเพื่อพัฒนาพื้นที่ของตน ในระดับการศึกษา เกิดช่องทางในการสร้างสรรค์กระบวนการการเรียนรู้ เรื่องเมืองเพชรบุรี ร่วมกับสถานศึกษาต่างๆ ทั้งในระดับโรงเรียน วิทยาลัย และมหาวิทยาลัย ในระดับประชาสังคมเมืองเพชรบุรี เกิดความร่วมมือระหว่างกลุ่มศิลปินเมืองเพชร กลุ่มนักธุรกิจ ประชาชน และสมาคมต่างๆ ที่เข้ามามีบทบาทร่วมพัฒนาพื้นที่เมือง ให้มีชีวิตชีวาอีกครั้ง และในระดับนโยบาย เกิดเครือข่ายความร่วมมือกับเทศบาลเมืองเพชรบุรี ที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินงาน ผ่านการสนับสนุนงบประมาณในการจัดทำสื่อเผยแพร่คุณค่าของเมืองเพชรบุรี และเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดกิจกรรมทดลองในพื้นที่ จากการดำเนินงานทั้งหมดที่ผ่านมา สามารถสรุปผลดำเนินการโครงการได้ดังนี้ ในด้านกิจกรรมเยาวชน เกิดผลสำเร็จในการปลูกฝังให้เยาวชนเกิดความรู้สึกรักในถิ่นฐานบ้านเกิด และเกิดการรวมกลุ่มกันในนามเด็กเพชรอ่านเมือง กลุ่มเยาวชนจิตอาสาที่เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเมืองเพชรต่อไป ในด้านการสื่อสารเผยแพร่ข้อมูลคุณค่าเมืองเพชรบุรี เกิดการริเริ่มระบบฐานข้อมูลด้านศิลปะวัฒนธรรมของเมือง รวมถึงเกิดสื่อที่สามารถกระตุ้นให้ชุมชนรู้สึกภาคภูมิใจ และตระหนักในความสำคัญของศิลปะวัฒนธรรมของตัวเอง และอยากเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเมือง ในด้านการออกแบบต้นแบบพื้นที่สร้างสรรค์อย่างมีส่วนร่วม เกิดการมีส่วนร่วมในการออกแบบปรับปรุงพื้นที่นำร่อง และเกิดกลุ่มแกนนำชุมชนที่ลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของงานในการดำเนินงานกิจการต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้เกิดพื้นที่สร้างสรรค์ของเมือง ในด้านการสร้างเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนเมือง เกิดช่องทางและเครือข่ายความร่วมมือกับกลุ่มบุคคล และหน่วยงานในพื้นที่หลากหลายระดับ ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมเป็นเจ้าภาพ ระดมความคิดเห็น ระดมทรัพยากร และร่วมผลักดันในโครงการ ไปสู่การสร้างรูปธรรมของพื้นที่สร้างสรรค์ต่อไป ทั้งหมดนี้ก็เพื่อส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาพื้นที่สร้างสรรค์อย่างมีส่วนร่วมขึ้นในเมืองเพชรบุรี เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ที่ต่อยอดจากต้นทุนทางวัฒนธรรมในพื้นที่ มาใช้ประโยชน์ตอบสนองวิถีชีวิตในปัจจุบัน ซึ่งจะนำไปสู่การมีสุขภาวะที่ดีของเมืองเพชรบุรีได้อย่างยั่งยืน